บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
แอปพลิเคชันทางรัฐมีสิทธิ์เปลี่ยนจากการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตเป็นเงินสดเงินหมื่นด้วยเช่นกันค่ะ แต่การแจกเงินจะมีการแจกเงินโดยการแบ่งจ่ายหรือว่าจ่ายรวดเดียวเลยเดี๋ยวเรามาตาม ล่าสุดนะคะ นายวิสุทธิ์ ไชยณรุณประธานสสพรรคเพื่อไทยค่ะ ก็ได้ให้สัมภาษณ์นะคะว่า
คืออย่างนี้ถ้าฟังกรรมาธิการผู้มาชี้แจงเนี่ยก็ยังคิดเป็นเป็นลักษณะเดิมอยู่
อืม อืม
นะแต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ยผมเชื่อมั่นว่าพรรคเราเนี่ยในฐานะรัฐบาลเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ ตายว่าในเดือนเนี้ยสิบห้า ล้านคนเนี่ยรับเงินไปก่อนเนี่ยหลังจากนั้นเราก็มาพิจารณาดูได้ถ้ามันตรงไหนที่มัน มันจะเป็นประโยชน์แล้วก็ไม่เสียหายและได้ประโยชน์เต็มที่เนี่ยเราก็จะเอาแบบนั้นแหละครับไม่ไม่ได้ตายตัวตอนนี้ก็ไม่มีใครเดือดร้อนไม่ได้ครบทีเดียวห้าสิบกว่าล้านคนก็ไปก่อนสิบกว่าล้านกลุ่มเปราะบางคนยากคนจนคนที่เดือดร้อนเอาไปก่อนคนละหนึ่งบาทเดี๋ยวนี้ได้แน่นอนนะชัดเจนเลยกันยาเนี่ยได้ตังค์แหละนะฮะต่อไปก็งบปีหกแปดก็จะเอาไหมจะไปอีกทีละสิบหกล้านคนหรือจะเป็นสามสิบสองล้านคนนี่เราก็ดูจะให้ห้าพันหรือหมื่นเราเราต้องขอดู เที่ยวนี้ก่อนนะครับมันจะเกิดประโยชน์อย่างไรแล้วก็ประชาชนมีความสุขอย่างไรนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ช่วยกันทำนะครับทุกฝ่ายด้วยไม่มีอคติเนี่ยคนที่ได้รับประโยชน์สูงสุดคือประเทศชาติและประชาชนของเราครับการแถลงนโยบายนี่ก็ต้องต้องรอนิดนึงนะครับเราก็อยากให้แถลงไวๆรัฐบาลจะได้เร่งทำงานนะก็ส่วนใหญ่เนี่ยถามชาวบ้านชาวบ้านก็อยากได้เงินสดนั่นแหละครับข้อเท็จจริงเลยนะ ก็ได้ยินมาจากประชาชนเราพวกเราลงพื้นที่ก็ฟังนะก็พรรคก็กำชับให้สสเนี่ยไปลงพื้นที่ไปฟังที่ประชาชนเขาต้องการอย่างไรนะหลายเรื่องหลายอย่างเราก็ฟังมาจากประชาชนเสร็จแล้ว
นายวิสุทธิ์ ไชยณรุณประธานสสพรรคเพื่อไทยค่ะ ก็ได้ให้สัมภาษณ์นะคะว่าเงินดิจิทัลวอลเล็ตหลังจากที่มีการจ่ายเงินให้กับกลุ่มเปราะบางในเฟสแรกแล้ว กลุ่มเปราะบางหมายความว่าคนที่ได้รับสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรประจำตัวประชาชน และก็คนพิการนะคะ หนึ่งหมื่น บาทจะจ่ายเป็นเงินสดให้กับคุณผู้ชมในกลุ่มนี้คาดการณ์ว่าตั้งแต่ที่มีการแถลงนะคะนโยบายต่อรัฐสภาหลังจากวันที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก เป็นต้นไป พี่น้องประชาชนก็จะได้รับสิทธิ์ในการเติมเงินแน่นอนภายในเดือนกันยายนนี้ แต่สำหรับพี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ก็มีข่าวดีจะได้รับเงินในเฟสที่สองตามนายวิสุทธิ์ ไชยณรุณค่ะ ประธานสสพรรคเพื่อไทยได้มีการพูดไว้และให้สัมภาษณ์ไว้หรือไม่เพราะบอกว่าจะมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของรูปแบบการแจกเงินในเฟสที่สองด้วยเช่นกัน อาจจะเป็นการแจกเป็นเงินสดเหมือนกับพี่น้องประชาชนในเฟสแรก ซึ่งก็สอดคล้องกับนะคะ นางสาวแพทองธารชินวัตรก็ยอมรับว่าใช่อย่างนั้นเลย ขอรายละเอียดให้ชัดเจนก่อน เพราะถ้าพูดไปแล้วเปลี่ยนก็จะหาว่าพูดไม่ตรง เราต้องทำการบ้านก่อน เดี๋ยวเราไปติดตามคลิปเสียงกันเลยค่ะ นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมก็คือคำยืนยันจากนายวิสุทธิ์ ไชยณรงค์ประธานสสพรรคเพื่อไทยนะคะ ก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าเงินดิจิทัลวอลเล็ตในเฟสที่สองหากมีการแจกเงินเป็นเงินสดให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มแรกแล้วนะคะ ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเงินให้เป็นเงินสดในเฟสที่สองซึ่งเรื่องนี้ต้องรอติดตามการแถลงรายละเอียดของโครงการอีกครั้งหนึ่งนี่คือ